สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ถึงที่ไร่ลุงคริสเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
นี่ตอนนี้เด็กๆอยู่กับเพื่อนกำลัง
คุยกันก่อน
ฟังที่จะทำพิซซ่า นะ
เด็กๆต้องจำขั้นตอนนะขั้นตอนที่หนึ่ง แป้งเท่าไหร่
1ถ้วย
ถ้วยขั้นตอนที่สองยีสต์เท่าไหร่
2ถ้วยเต็ม
นุ่มมาก1ครึ่ง นุ่มปานกลาง1พอ
ตอนนี้กำลังทำซอสกันนะครับ
เดี๋ยวให้เด็กๆชิม
คุณครูกำลังสอนทำซอสให้กับ พิซซ่านะหน้าพิซซ่าหน้าพิซซ่า
เด็กๆต้องเข้าไปนี่เราเจอกับ แอปเปิลแล้วนะ
อยากกินแอปเปิล
มีมะเขือเทศแล้วก็มี
เธอจะกินแอปเปิลเหรอ
โหระพา ผักอย่างต่อไป
ดมไหมทุกคน
อันนี้ เด็กรู้จักไหม
เฮ้ย
อะไรคะมัชรูมหรือ
มัชรูม
นั่นเองเราก็จะใส่ไปในซอสของเราเหมือนกันนะคะเด็กๆแล้วก็ต้นต่อไป
ไหน
ต้นนี้เด็กๆรู้จักไหมคะต้นนี้
<laughs>
รู้จักไหม
ไหนชิมให้ดูหน่อยสิไหนพี่ยอดล่ะดูพี่ยอดด้วย
ให้ครูแววแบ่งเด็กๆบ้าง
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงบ้าง
เฟรชชี่เป็นไง
อร่อยไหม
ปิดจมูกทำไม
เหม็น
น้องเกรซทำอะไรครับตอนนี้ โอ้ น้องเกรซเป็นคนทำหน้าพิซซ่าใช่ไหมครับส่วนพี่ชี่จะเป็นทำแป้งพิซซ่านะโอ้นี่นะขั้นตอนทำ ซอสพิซซ่านะครับ โดยเชฟเกรซใช่ป่ะ เชฟเกรซป่ะคะ <laughs> นี่เป็นไง จะทำแป้งนะครับ
เป็นไรนะ
เป็นไงครับไปถึงไหนแล้วครับแป้งเสร็จหรือยังนวดแป้งเสร็จยัง
เสร็จยังโชว์คุณพ่อสิคะ
นวดแป้งเสร็จหรือยัง
ได้ค่ะ
โอ้วิธีการนวดแป้ง ปึ๊บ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  เป็นไงครับแป้ง พอรู้สึกนวดแป้งเป็นไงบ้าง
นิ่มค่ะ
นิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มมากๆเลยนะครับน้องอลิสบอก
นี่ค่ะเราต้องใช้แรงนะคะ
นะ ฮะ
ต้องใช้แรงใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะมันเป็นรูปแบบ
โอ้โห เป็นวิธีการนวดแป้งที่ สุดยอดเลยใช่ไหม ไหนอลิสทำให้ดูดิเป็นไงครับนวดแป้ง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 เฮ้ยใส่พลัง โหใกล้แล้วเนี่ย
เด็กๆเอามันบางแบบโรตีเลย
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันใกล้ไปแล้วเอาเร็ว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 
ว้าวชูสิ
โอ้ยท่าอะไร ท่าอะไรเนี่ยตอนนี้ของเฟชชี่เป็นไงแล้วครับถึงไหนแล้ว ทำขอบขึ้นมาแล้วใช่ไหม
Okay.
เราเหลือใส่อะไรครับ เหลือใส่หน้าแล้วใช่ไหม
ใส่หน้าเดี๋ยวมาแล้ว
ตอนนี้เราทำขอบขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเอาช้อนมา
เอานะ
เร็วนี่คือหน้าพิซซ่าของเฟชชี่นะ
เทนี้เลย
เทลงไป
เทลงไปเลยค่ะ
เอาซอสเทเลยก็ได้ลูก
ถ้วยวางใกล้ๆ
ค่อยๆ
เทแล้วหนูเกลี่ยเอา ตักกองไว้ตักกองไว้ตรงกลาง เทลงไปให้หมดเลยค่ะ
เอาให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันทั่วหน้าโอเค ไปขั้นตอนต่อไปเราจะไปเติมอะไร เติมชีส เติมแฮม ว้าวเราไปเติมแฮมกันนะครับนี่
เดี๋ยวเราตักแฮมใส่นะคะ
ตักแฮมใส่ค่ะ
แฮมแล้วก็ปูอัดเราต้องฉีกใส่
มีปูอัดด้วยโอ้โห
เกลี่ยเกลี่ยด้วยลูกเกลี่ยเกลี่ยอย่าให้หนาเกินนะคะ
ตอนนี้หน้าพิซซ่าของเฟชชี่โอ้ เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โหชีส เยอะมากนี่มาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็วน้องอันนี้ทำอะไรกันเนี่ย
ลองชิมชีสนะ
ไหนโอ้
ชีสอยาก
เราชีสอร่อยไหม
อร่อย
โอ้คมเหรอ จะได้กินไหมเนี่ยพิซซ่าอันนี้ของแองเจล่านะครับโอ้โห พิซซ่าของสาวๆเขาเสร็จแล้วเหลือของพิซซ่าหนุ่มๆนะครับตอนนี้พิซซ่าหนุ่มๆเป็นไงบ้าง พิซซ่าหรือซาลาเปาคะเนี่ย
ที่นี่ชีส
ยอดโอ้โห
ที่นี่ชีส
พิซซ่าของยอดนะครับมีชีสด้วย ปาเฟชชี่พาไปดูหน่อยเร็วเตาอบพิซซ่าเป็นไงโอ้ยไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ล้ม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 
พิซซ่าค่ะ
นี่คือเตาอบพิซซ่านะคะ แล้วจะอบไหม้ไหมเนี่ย
ต้องไหม้อยู่แล้วค่ะ
เฮ้ย <laughs> นะนี่เตาอบพิซซ่านะครับนี่ เราจะเอาพิซซ่าที่เด็กๆทำกันทั้งหมดมาอบกันที่เตานี้เลยนะครับ